ไปช่างแอร์ นี่ช่างมันเยอะมากผมก็เลยอยากจะหาอาชีพอะไรที่มันมาแทนแอร์ได้อะนี่แหละผมก็เลยอยากหาสัตว์ที่มันราคาต่อโลสูงและชาวบ้านที่ชอบกินจริงๆอ่ะที่มาซื้อเราจริงๆอ่ะสากุ้งแม่น้ำปูดำนะครับนี่แหละแล้วก็เลี้ยงจนเป็นอาชีพได้แค่อยู่ภาคใต้อ่ะเอามาใช้ชีวิตอยู่ภาคเหนือได้มันยากนะครับที่คนเขาไม่มีเลี้ยงบอกผมมีปูทะเลเขาบอกนะ
อืม โอ้
มึงเพ้อเจ้อแล้ว <laughs> ผมคนที่บอกเพ้อเจ้อก็เป็นลูกค้าผมไปแล้วเนี่ยผมเก็บปูนิ่มทุกคืนได้วันละพันถ้าทุกบ่อเสร็จแล้วเนี่ย ผมคืนนึงต้องมีประมาณ4-5 พันอ่ะโอ้มันไม่พอขาย
ขึ้น
มันไม่ได้ไปขายลูกค้ามาซื้อถึงบ้าน ผมไม่ได้ไปออกขายนะลูกค้าที่เคยกินเขากลับมาหาแล้วตลอดเลย
โอ้โห พี่น้องคะมาแล้วค่ะของแปลกเด้อค่ะมือนี้เด้อ พี่น้องคะอันนี้คือปูนิ่มนะคะพี่น้องปูทะเลเอ๊ะ คือเดี๋ยวมาอยู่ในนี่เนาะพี่น้องคะมือนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเอาความรู้ในการเลี้ยงปูทะเลเด้อค่ะเด้อใน บ่อน้ำจืดหรือน้ำเค็มด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยววันนี้สิมาพบพ้อกับเจ้าของน้องโอมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องโอมคะอันนี้คือพิกัดเราอยู่ที่บ้านใหม่เนาะ
อ่า ใช่บ้านใหม่จังหวัดพิษณุโลกครับตำบลวังน้ำคู
ค่ะทำไมพี่อยู่ไกลจังเลยอ่ะวันนี้ <laughs> วันนี้พาท่านผู้ชมเนาะมาดูของแปลกเอ้าแปลกจริงๆค่ะน้องโอม
ครับ <laughs> อยู่เป็นคนพิโลก ครับ
น้องโอมคะอันนี้ก็คือปู
ปูดำ
ดำ
ปูทะเลครับ
ปูทะเล
ใช่ใช่ใช่
มีปูอะไรบ้างในนี้
มีแต่ปูดำอย่างเดียวเลย
ปูดำ
ปูดำเดียวเพราะว่ามันเป็นปู คนนิยมกินกันมากอะตอนคือมันเป็นสัตว์ที่นิยมอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
ปูดำนะครับ
ปูดำหรือเขาเรียกว่าปูอะไรนะปูนิ่มปะ
ใช่ อืมมันชื่อมันคือชื่อปูดำ
ปูดำ
แล้วเราก็เวลาลอกข้าวเสร็จปุ๊บมันก็คือปูนิ่ม
อ๋อ
นั่นแหละครับนี่เลยนี่เลย
หมายถึงว่าเวลาตอนที่ยังไม่ลอกคราบเขาเรียกว่าปูดำ
ปูดำใช่ใช่
พอลอกคราบเสร็จเปลี่ยนชื่อเลย
มัน เป็นปูนิ่มเลย
เป็นปูนิ่ม <laughs> น้องโอมคะตอนแรกอะที่เนี่ยก่อนที่เราจะ
ใช่ใช่ครับครับ
มามีอย่างเงี้ย บ้านเขาเรียกบ้านอะไรบ้านปูเหรอ
อ่า
<laughs> กล่องปูเอากล่องปู
บ้าน กองปูครับ
ไปเอาแนวทางแนวความคิดแบบนี้มาจากไหนอะคะ
อันนี้ผมลองเลี้ยงเองอ่ะผมลองศึกษาเองอะครับ คือ ตั้งแต่แรกเดิมนะผมไปช่างแอร์ นี่ช่างมันเยอะมากผมก็เลยอยากจะหาอาชีพอะไรที่มันมาแทนแอร์ได้อ่ะนี่แหละผมก็เลยอยากหาสัตว์ที่มันราคาต่อโลสูงและชาวบ้านที่ชอบกินจริงๆอ่ะที่มาซื้อเราจริงๆอ่ะผมก็เลยมาศึกษากุ้งแม่น้ำปูดำนะครับนี่แหละแล้วก็เลี้ยงจนเป็นอาชีพได้
อืม ค่ะ โอ
นะครับ
้
นั่นเลย
แต่ว่าเราอยู่พิษณุโลก
ใช่
พี่ถามหน่อยว่าเราเลี้ยงในน้ำจืดหรือว่าน้ำยังไงคะเนี่ย
อ่าเป็นน้ำทะเลครับผมทำน้ำทะเลเอง
ฮะ
นะครับผมผสมสัดส่วนนะให้มันเป็นน้ำทะเลธรรมชาติเพื่อที่จะเลี้ยงปูได้ เลี้ยงปูได้เลี้ยงหอยนางรมได้เลี้ยงปูได้นะครับ
น้ำผสมน้ำทะเลเอง
ใช่ใช่แล้วหอยนางรมเนี่ยหอยนางรมตัวใหญ่ๆเลย
พี่กำลังจะทักอยู่มันใช่ของจริงป่ะ
เดี๋ยวนะ
ของจริงใช่ไหมน้องโอม
นี่ครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยนี่
เฮ้ ย
หอยนางรมอันนี้
หอยนางรม
ขอสัก อันนี้15 วันก็จะขายแล้วครับ
15 วันได้ขาย
ใช่ใช่ใช่ขายแล้ว
เฮ้ย
หอยนางรม รับประกันว่าเนื้ออุ้มๆมันหวานแน่นอนถ้าหอยนางรมบ้านผมอะนะครับ
เฮ้ยน้องโอมมันแปลกมาก
นะครับ เนี่ยครับ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆอ่ะเพราะว่าตอนแรกพี่นึกว่าเฮ้ยเราเอาถังไปเอาน้ำทะเลมา
เนี่ย ใช่ใช่ มันจะเริ่มจากไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ยไซส์
อ๋ออันนี้คือไซส์
เนี่ย ไซส์
แรกๆที่เราเอามา
ใช่เนี่ยครับนี่
กี่วันนะได้ขายเมื่อกี้อะที่บอก
อันนั้นประมาณ10 วันก็ขายแล้วอันนี้แต่อันนี้ต้องเป็นหลักเดือนนะอันนี้ต้อง2
อ๋อ
เดือน3 เดือนนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
3 เดือนนะครับ
อืม
ใหญ่
เอาก่อนจะไปดูวิธีการเลี้ยงน้องโอมพี่อยากถามว่าน้ำทะเลเนี่ยเราปรุงยังไงอ่ะมันถึงเค็มเหมือนน้ำทะเลอ่ะ
ผมผสมเกลือเองอะครับผมผสมเกลือใช้เองก็มี
อืม
เกลือทะเล แร่ธาตุจุลินทรีย์แพลงก์ตอนผมมาผสมเป็นสูตรผมเองผมก็ศึกษาเองอะเรียนรู้จนเนี่ยมันเลี้ยงได้อะครับ
โอ
เพราะว่า
้
เพราะว่าเมื่อก่อนนะผมเคยเอาเกลือน้ำทะเลทั่วไปมาเลี้ยงแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับไอ้พวกนี้นะเพราะส่วนใหญ่อะมันทำมาสำหรับปลาตู้ปลาทะเลแต่ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่อ่ะ
อืม ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันต้องการธรรมชาติกว่านั้นผมก็เลยทำเกลือเองจน มันโหมันโตดีมากเลยตอนนี้โตดีครับ
ค่ะ น้องโอมคะตอนที่เราเริ่มทำแรกๆอ่ะเราประสบความสำเร็จเลยไหมเอาเรื่องน้ำก่อนอ่ะเราผสมน้ำสำเร็จเลยไหม
โอ้โหไม่หรอกลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน ไม่เลย จน มันโหจนท้อเหมือนกันนะเรา ต้องคุยกับเมียแล้วโหแม่งเดือนนี้เราต้องกินมาม่ากันเยอะแน่เลยดูแล้วเพราะว่ามันหมดเยอะจริงๆเพราะผม เราไม่สามารถที่จะไปหาความรู้จากใครได้อะเพราะ มันใช้ไม่ได้ ถ้า
ค่ะ
เราอยากได้ความรู้ที่ใช้ได้100%เราต้องทำเอง
อื
เท่านั้นเลยครับ
ม
นี่แหละ
ค่ะลงมือทำเท่านั้นคือคำตอบเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะเอาน้องโอมคะเกลือเนี่ยเราใส่ต่อน้ำกี่ลิตรอะเกลือกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเกลือเนี่ยมันบอกเป็นจำนวนโลไม่ได้คือมันต้องผสมไปเรื่อยๆจนให้ได้ความเค็ม20 20ถึง22อ่ะกำลังสวย
อืม
มันจะมีเครื่องวัดก็คือวัดให้ได้20ถึง22กำลังสวยเลย
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห พูดง่ายๆว่ากี่ปีนะเราถึงรู้สึกว่าเราเริ่มเสถียรและเริ่มอยู่กับเขาได้แล้ว
อืม มันก็ใช้เวลาอยู่2 ปีเหมือนกันนะ
2 ปี
แต่นี้แต่จะเลี้ยงมาได้4-5 ปีแล้วครับแต่ว่า
โอ้โห
เริ่มที่กว่ามันจะอยู่ตัวเนี่ยโหผมว่าต้องมีหลัก2-3 ปีอ่ะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ทะเลที่ยากนะที่สัตว์ทะเลที่มีพื้นเพอยู่ภาคใต้อ่ะเอามาใช้ชีวิตอยู่ภาคเหนือได้มันยากนะครับ ถือว่ายาก
ค่ะ โอ้โหอ่ะน้องโอมคะ ตัวที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยตัวเท่าที่น้องโอมให้ดูแล้วปูล่ะคะ
เนี่ยปูเอาไส้นี้เลยนี่
หมายถึงว่าเอาไซส์7 ตัวโลมาเลี้ยง
ใช่เพื่อให้ลอกคราบหนึ่งคราบ
อืม
นะครับแล้วก็ทำเป็นปูนิ่มไซส์ใหญ่เลย
ค่ะ
นี่ครับ
แล้วเราไปเอามาจากไหนอะคะ
มันจะมีชาวบ้านที่เขาดักขายอยู่ปูดำอะครับ
อืม
มันมีอาชีพนี้อยู่อะเยอะคน
อ๋อ
อาชีพชาวใต้เขาจะดักปูธรรมชาติไปขายให้คนเลี้ยงตามบ่อดินแล้วก็ไปสั่งเขาได้เลยครับมีเยอะมาก
ค่ะ โอ้โหแล้วเขาก็ส่งมาให้เรา
ครับ ใช่ใช่ส่งมาให้เรา
ส่งมาให้เราปุ๊บเราสามารถเอาลงเลี้ยงอย่างนี้ได้เลยไหมคะหรือว่าต้องพักไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใจเลย ลงบ่อเลยครับ
อ๋อ
ลงบ่อเลยนะ
ค่ะ น้องโอมที่สังเกตอะทำไมต้องเลี้ยงกล่องละตัวละตัวทำไมไม่ใส่สองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้เพราะว่าใส่สองตัวเนี่ยมันแทงกันตัวพวกมันแทงกันหนีบกันยับเลยอะ
อ๋อ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ค่ะแล้วการให้อาหารล่ะคะน้องโอมเราให้อาหารเขายังไงอะคะ
ผมให้เป็นปลาซิวปลาสร้อยครับผมให้กินวันเว้นวัน วัน
โอ้
ให้วันละหนึ่งมื้อและให้วันเว้นวัน
ค่ะ
ครับ
โอ้ฟังดูไม่น่าเปลืองเท่าไหร่
ไม่เลย นี่ค่าอาหารถูกมากนะ
อื
เพราะโลนึงที่ชาวบ้านให้ผมโล30
ม
บาทเองอะ
เอ้าเหรอ
แล้ว 30 บาทนี่ก็โอ้โหให้กินไปเถอะเอามาสัก8 โลกินไปครับนาน
ค่ะแล้วไอ้หอยนางรมที่เขาอยู่ข้างล่างเขาจะกินอะไรอะโอม
ในน้ำเนี่ยผมผสมแพลงก์ตอนไว้
อ๋อ
คือหอยเนี่ยมันกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร
ค่ะ
นะครับผมทำแพลงก์ตอนขึ้นมาเพื่อใส่ในน้ำทะเล
โอ
นะครับ
้
นี่นะ
พี่แบบมีความรู้สึกว่าเหมือนไปยกทะเลมาไว้ข้างบ้านน้องโอมรู้สึกอย่างนั้นไหม
ใช่ใช่
ตอนที่เราเริ่มทำเนี่ย ชาวบ้านเขาว่ายังไงบ้างอะโอมเขาสงสัยไหมเฮ้ยเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เขาว่าบ้าเลยพี่ <laughs> เขาว่าบ้าเลยอะผมคนจะมาคุยกันเลยเฮ้ยกูบ้าจริงวะ <laughs> ยังคิดอย่างนั้นเลย เลยเมียก็บอกมึงเลยจุดนั้นมาแล้วแหละ
โอ
<laughs> ก็เลย
้
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่คนเขาไม่มีเลี้ยงแถวเนี้ยไม่มีเลี้ยง
ใช่
ผมบอกผมมีปูทะเลเขาบอกนะ มึงเพ้อเจ้อแล้ว <laughs> ผมก็เลย แต่คนที่บอกเพ้อเจ้อก็เป็นลูกค้าผมไปแล้ว <laughs> เป็นลูกค้าผมไปแล้ว
คือพูดง่ายๆมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อตอนแรกพี่ได้ยินพี่ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นน้ำจืดเลยนะโอม
อืม
พี่นึกว่าเป็นน้ำจืดแล้วพี่คิดว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนเป็นเรื่องแบบผิดธรรมชาติอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่พอวันนี้มาเห็นว่าเราผสมน้ำเองได้ด้วยแล้วระบบน้ำเนี่ยเป็นระบบน้ำยังไงอะคะโอม
ใช่ใช่ ก็แค่ระบบน้ำหมุนเวียนเฉยๆใช้ระบบกรองหมุนเวียนอย่างเดียวเลยอยู่เงี้ยตลอดเลย
อืม ค่ะ โอ
กี่ปีก็ไม่มีเปลี่ยนน้ำนี่คือน้ำทำครั้งแรก
้ ค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยถ่ายด้วย
อ๋อเหรอ
คือเลี้ยงแบบนี้ยาวเลยเราอาศัยความสะอาดเอา
อ๋อค่ะแล้วเรามีการผสมน้ำทะเลเนี่ยเติมเรื่อยๆไหมคะ
อย่างเดียวเลย ไม่เลยใส่น้ำจืดอย่างต่อไปเนี่ยคือน้ำทะเลทำครั้งแรกแล้วต่อไปเราใส่น้ำจืดทุกประมาณ5-6 วันเพื่อให้ในน้ำเนี่ยมันรักษาความเค็มอยู่ที่22อยู่ตลอดเพราะน้ำทะเลมันยิ่งนานไปมันยิ่งเค็มขึ้นเค็มขึ้นเพราะว่ามันระเหยไวเราก็แค่ตัดน้ำจืดไปเพื่อให้มันอยู่ที่ความเค็มที่22อยู่ตลอดแค่นั้นเองครับ
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้โห แล้วการวัดน้ำเนี่ยเราต้องวัดบ่อยแค่ไหนคะน้องโอมเพื่อเป็นการ
อื
make sure ว่า
ม ไม่ได้บ่อยผมวัดนี่เดือนหนึ่งวัดประมาณ2
อ่า
ครั้ง
โอ้โห
เพราะว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วอ่ะเพราะว่าระบบน้ำนะผมทำให้เป็นธรรมชาติไปแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องวัดค่าเลย
โอ
นะครับ
้ค่ะน้องโอมคะแล้วการเนี่ยที่เราเอาเขาไว้แบบเนี้ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมในการเลี้ยงเนี่ยค่ะ
ปัญหาการเลี้ยงนี่ คือ ไม่เคยเจอนะปัญหาผมยังไม่เจอเรื่องโรคครับ
โอ
ไม่มีเลย้ คือปัญหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วตอนหัดเลี้ยงแต่ถ้าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะมันก็ยาวเลยมันก็ไม่มีอะไรติดปัญหาแล้วครับ
ค่ะตั้งแต่น้องโอมทำมาเนี่ย3-4 ปีเนี่ยอะไรยากสุดเลยในการเลี้ยงปู
เรื่องน้ำ
เรื่องน้ำเนาะ
ใช่เพราะว่าเราจะทำยังไง เนี่ยน้ำบ่อเนี้ย3 ปี เราจะทำยังไงให้น้ำ3 ปีแล้วเนี่ยสะอาดอย่างเงี้ยตลอดเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยนี่คือหัวใจอ่ะ เนี่ยน้ำ3 ปี3 ปีกว่าด้วยเราจะทำยังไงให้มันอยู่เงี้ยตลอดใสตลอดเลยที่ไม่เปลี่ยนน้ำอ่ะนี่แหละอันนี้คือหัวใจ
ค่ะ โอ้โห
นะครับ
สุดยอดเลยค่ะน้องโอมคะน้องโอมคะตั้งแต่เราได้เขามาแล้วเอามาไว้ในกล่องเนี่ยกี่วันเขาถึงจะลอกคราบกว่ากี่วันถึงจะได้ขายอะคะน้องโอม
อืม มันเป็นบางตัวบางตัวมันลอกคราบไม่พร้อมกันบางตัว10 วัน15 วัน20 วัน มันลอกคราบ
อ๋อ
ไม่พร้อมกัน
ค่ะ
เราการเก็บปูนิ่มเนี่ยคือเราเก็บไปทุกวัน คือเราทนอยู่ประมาณ3-4 เดือนทนอยู่ประมาณ2 เดือนถึง4 เดือนเพื่อที่จะไล่รุ่นไล่รุ่นให้ได้พอไล่รุ่นได้เราจะมีเก็บทุกคืนเลย
อ๋อเหรอ
ณตอนเนี้ยผมเก็บปูนิ่มทุกคืนก็ณตอนเนี้ยมันได้วันละพัน เพราะว่าผมยังมี2 บ่อ อีกบ่อนึงน้ำยังไม่ได้เพราะว่าผมทำน้ำครั้งแรกอยู่ ถ้ามันครบทุกบ่อเมื่อไหร่นะมันจะไม่ใช่แค่คืนละพันแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่คะคืนละเท่าไหร่น้องโอม
โอ้โห ผมถ้าเกิดว่าถ้าทุกบ่อเสร็จแล้วเนี่ย
ที่ตั้งเป้าไว้อะ
ผมคืนนึงต้องมีประมาณ4-5 พันอ่ะ
คืนเดียวที่เราเก็บปู
ใช่ ใช่ ผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะผมเลี้ยงมานานผมสามารถคำนวณได้เลย
โอ้โห
ได้เลย
โอ้โหสุดยอดมากน้องโอมคะแล้วกี่วันนะเขาถึงจะลอกคราบประมาณนะคะ
ประมาณ บางครั้งนะเอามาเนี่ย5 วันมันก็ลอกแล้ว
เอาโล
เพราะบางทีอ่ะเราไปไอ้นี่มันไม่ได้เพราะบางที เขาอาจจะกินอิ่มจากธรรมชาติมาแล้วเขามาอยู่กินอีกสักพักก็อาจจะลอกเลยก็ได้อ่ะ
อ๋อ
บางตัวอาจถ้าตัวอื่นที่แบบว่าลอกช้าแสดงว่าธรรมชาติเขากินไม่อิ่มพอเขามาอยู่เนี่ยก็ใช้เวลากินนานหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนที่เขาพร้อมอ่ะเขาพร้อมที่จะ ออกจากที่นี่แล้วอะไรเงี้ยพร้อมจำหน่ายแล้วอ่ะตัวเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ ผมขายอยู่2 ถึง 3 ตัวโล
2-3 ตัวโล
ใช่ไซส์มันไซส์เขาอะไซส์ใหญ่เลยผมตอนเนี้ยผมทำปูนิ่มไซส์ใหญ่เลยแล้วมีแค่ที่ผมที่เดียว
โอ้โห ตัวใหญ่นะ อ
ที่อื่นไม่มีคืรับ
มค่ะเอาเมนูปูนิ่มขอคร่าว
ไซส์ใหญ่ ก็ผัดพริกเกลือผัดผงกะหรี่ได้หมดเลยอะ
ๆอืม
ทอดกระเทียมโอ้โหได้เยอะครับเมนูเยอะ
โอ้โหพูดซะท้องร้องเลยนะเนี่ย <laughs> ค่ะน้องโอมคะวันนี้นะอยากให้น้องโอมพาไปดูปูที่เขาลอกคราบแล้วอ่ะมันจะลอกแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนได้ไหมคะ
ครับ อ่า
พี่ก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ปูนิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะปู
ปูนิ่มตอนนี้ปูนิ่มจะอยู่ในช่อง freeze หมดเลย
อ๋อเหรอ
ช่อง freeze หมด
แล้วอันนั้นล่ะคะ
อันนั้นคาบ
ไปดูคราบเก่าเขาเนาะ
ครับ
โอเคขึ้นจากบ่อแล้วนะคะอันนี้การลงบ่อเนี่ยก็ไม่ใช่แบบ ลงใส่กางเกงธรรมดาลงเนาะ
อืม ครับ
ก็จะมีชุดนะคะมีชุดลง
ต้องใส่ชุด เป็นคราบเก่านะครับนี่
อืม
คราบปู
ค่ะ
เนี่ยเวลาเขาจะลอกคราบเขาจะถอยออกมาทางหลัง
อืม
เนี่ยเขาจะค่อยๆเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยตัวออกมาครับถอยออกมาถอดออกมาหมดเลยทั้งกล้ามทั้งขาเขาถอดออกมาหมดเลย
เออเนาะเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะดูแล้วก็ยังเป็นปูอ่ะ
ใช่ ใช่ดูยังเป็นปูอยู่เลยนะ
แต่เขาออกไปเป็นอีกตัวหนึ่งแล้ว
แต่ ใช่แต่มันมีเนื้อแล้วเป็นแค่คราบอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ตอนแรกพี่เห็นพี่นึกว่าเฮ้ยเขาตุยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย อ๋ออันนี้ก็คือเป็นการหลังลอกคราบก็จะประมาณนี้
นะครับ ใช่ใช่ นี่นะประมาณนี้
อืมแล้วเราเอาไว้ทำอะไรอีกไหม
เอาเดี๋ยวผมก็จะไปให้ปูเอ้ยกุ้งกิน
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวกุ้งมันจะกินเนี่ยกินพวกเนี้ยเนี่ยกินพวกปอดเก่าเนี่ยกุ้งมันกิน
อ๋อ
ปอดเก่าหัวใจเก่าพวกเนี้ยกุ้งกินหมดเลย
ค่ะอ๋อแสดงว่าน้องโอมก็ที่นี่ก็มีทำกุ้งด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ผมเลี้ยงกุ้งกำกำด้วยครับ
กุ้ง
ลูกกุ้ง
บ่อนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ผมอนุบาลลูกกุ้งไว้นะครับ
อ๋อค่ะสุดยอดมากอ่ะน้องโอมพาไปดูทางโน้นหน่อยเนาะ ทั้งหมดมีกี่บ่ออะคะน้องโอม
อ่าปูเนี่ยปูเนี่ยตัวเนี้ยมีสามบ่อ สามบ่อครับ ปูนะมี3 คูณ 10 3.5 คูณ 10แล้วก็3 คูณ 11ครับแล้วบ่อกุ้งเนี่ยต่อไปก็เดี๋ยวจะลงเลี้ยงกุ้งด้วยเลี้ยงปูด้วย
อ๋อค่ะ อ๋อคือบ่อทางโน้นก็จะเป็น
เป็นบ่อกุ้ง
บ่อกุ้งแต่
แล้วก็เดี๋ยวจะฝากเลี้ยงปูไปด้วย
โอ้โห
นะครับ เลี้ยงปูไปด้วย
รวมมิตรเนาะน้องโอมคะตอนที่เริ่มทำครั้งแรกอ่ะน้องโอมเริ่มจากกี่บ่อทำเยอะไหมอ่ะ
ใช่ใช่ ก็ประมาณห้าบ่อแต่บ่อเล็กกว่านี้นะ
อ๋อ
บ่อจะเป็นบ่อรอบฟาร์มเก่าจะเป็นบ่อรอบบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยผมมองแล้วว่ามันตลาดมันไม่พอขายแล้วผมก็เลยทุบบ้านทิ้งเลย <laughs> เพื่อให้เล็กลงอ่ะแล้วก็ทำบ่อให้เยอะขึ้นให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
อันนี้บ้านใหม่นะปกติบ้านอ่ะบ้านมันจะมาอยู่ครึ่งที่แล้วผมก็ทำบ่อล้อมบ้าน
โอ้หมายถึงว่าแต่ก่อนอ่ะตรงนี้น่ะคือเป็นบ้านหมดเลย
บ้านใช่แล้วก็จะเป็นบ่ออยู่ล้อมบ้านเลยบ่อแบบตามสัดส่วนมันไม่ค่อยใหญ่ แต่นี้ตอนนี้คือเอาบ้านออกทุบไปทิ้งไปเลยแล้วก็ทำบ่อใหญ่เลย
โห น้องโอมแสดงว่า เรามองเห็นความสำเร็จ
โอ้โหมันไม่พอขาย ปุ๊โอ้โหผมบอกเลยว่ามันไม่เคยพอขายด้วยมันไม่เคยพอขายเลยครับเนี่ย แล้วมันไม่ได้ไปขายลูกค้ามาซื้อถึงบ้าน ผมไม่ได้ไปออกขายนะลูกค้าที่เคยกินเขากลับมาหาเราตลอดเลย นี่แหละครับ
โอ้โหสุดยอดมากน้องโอมคะวันนี้เนาะพี่อยากถามเนี่ยเคล็ดลับในการทำบ่อทำไมต้องทำเป็นบ่อประมาณเนี้ยคะลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะ
อืม ความกว้างเนี่ยมันความกว้างมาแล้วแต่ที่เราแต่ถ้าลึกเนี่ยผมขอระดับน้ำ60
อืม
เซนนะ ระดับน้ำนะต้องขอ60
อ๋อ
เซน
60เลย
ใช่เพราะว่า ทำไมต้อง60เพราะว่า เวลาอากาศร้อนหนาวน้ำในบ่อมันจะไม่แกว่งมันจะอยู่สภาพนี้ตลอดแต่ถ้าน้ำน้อยเมื่อไหร่เนี่ยน้ำมันจะแกว่งตามสภาพอากาศ
อืม ค่ะ
นะ
โอ้โหพูดง่ายๆว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาให้มากๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหใช่ใช่
ใช่ไหมน้องโอม
กว่าจะเป็นอาชีพได้นี่โอ้โหหนักเหมือนกันพี่หนักเลย
ไม่แต่พี่ยอมใจมากเลยแบบถึงขั้นทุบบ้านทิ้งอ่ะเออ
ผมมีแต่คนด่าว่าบ้าหมดเลยครับบ้านก็บ้านหลังใหญ่ด้วยนะหลังดีๆด้วยนะ
เออ
ผมทุบทิ้งไปเลย <laughs> แล้วก็ทำให้มัน หลังเล็กๆพอให้แบบแค่พออยู่พอแล้วก็ทำบ่อใหญ่เอาให้เลี้ยงชีพเราดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วน้องโอมครอบครัวเราว่าไงบ้างอ่ะพ่อแม่เราว่าไงบ้าง
ก็ไม่เห็นด้วยนะ ไอ้นี้เขาผมก็บอกว่ามันเป็นอาชีพแล้วคือตอนเนี้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพอลูกค้า มันไม่พอขายแล้วอ่ะ
อืม
คือจะไปหาซื้อที่ข้างนอกโอ้โหมันก็คือเลี้ยงของเนี่ยมันต้องรั้วรอบขอบชิดแล้วเราต้องมีเวลาอยู่กับมันอ่ะเราจะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็มันต้องทำในบ้านอ่ะ ก็เลยมีวิธีเดียวคือต้องเอาบ้านออก
โอ้
แล้วก็ทำบ่อให้ใหญ่เลย
โห ค่ะ
นะครับ
สุดๆเลยนะคะค่ะน้องโอมคะมาต่อกันที่เรื่องเนี่ยไอการเตรียมบ่อเนาะน้องโอม
การเตรียมบ่อมันก็ทำบ่อง่ายๆเหมือนบ่อเลี้ยงปลาเลย
การเตรียมบ่อ อืม
เหมือนบ่อเลี้ยงปลานะแต่ขอแค่ระดับน้ำ60แล้วก็ขอผ้าใบหนาหน่อยเนี่ยหนาหน่อย
ค่ะ อืม
อันนี้ผ้าใบ0.5 มิล ใช่ขอหนาหน่อยเพราะว่าน้ำเค็มอ่ะเราต้องเมนหลักคือเราต้องรักษาน้ำเค็มให้อยู่เงี้ยตลอด
0.5
เราจะมาเปลี่ยนถ่ายหรือถ้ามันซึมออกไปเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่า
อืม
ราคาน้ำเค็มมันมีราคาแพงเราทำออกมาเนี่ยมันมีราคานะเราต้องรักษาให้มันอยู่เงี้ยตลอด
ค่ะน้องโอมคะแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยต้องไหลอย่างนี้ให้เขาทั้งวันไหมอ่ะ
อันนี้เปิดทั้งวันเลยน้ำวนนะครับคือ ไอเนี้ยมันเป็นปั๊มที่ประหยัดไฟ ผมใช้ปั๊มสองตัวสองตัวเนี้ยค่าอุปกรณ์ไฟฟ้าแค่70 วัตต์เองครับมันประหยัดไฟมากอยู่แล้วเปิดทั้งวันทั้งคืนไปเลยบ่อเนี่ยค่าไฟร้อยนิดๆเอง
โอ้ ค่ะ
เนี่ยต่อเดือนนะร้อยนิดๆเองนะ
<laughs>
เนี่ย
อืมน้องโอมคะแล้วพี่เลี้ยงในบ่อดินได้ไหมอ่ะ
ผมไม่ได้อันนี้ไม่แนะนำถ้าเกิดแต่เลี้ยงบ่อดินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโซนใต้ครับ ที่เขาสูบน้ำทะเลมาเลี้ยงอันนั้นได้แต่ถ้าเป็นเหนือกลางอีสานเนี่ยผมไม่แนะนำเลย
อืม
เพราะว่า
ทำไม อะคะ
ถ้าลงบ่อดินโอ้โหมัน มันมีการที่จะเลี้ยงน้ำเค็มลงบ่อดินอ่ะปัญหามันมีเยอะ ถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำอ่ะโดดดินอ่ะมันมาซึมอยู่ตลอด ถ้ามันซึมอยู่ตลอดเนี่ย เราจะต้องเติมเกลือไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้ มันสิ้นเปลืองเยอะนะ
โอ
และอีกอย่างหนึ่ง้ถ้าน้ำเค็มอ่ะ มันซึมไปแล้วมันไปกระทบชาวบ้านเขาได้นะครับ
โอ้
บ่อดินอ่ะ
ค่ะ
คือจำเป็นจะต้องเลี้ยงระบบปิดดีกว่า นะครับ
อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าแนะนำแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะน้องโอมคะแล้วเรื่องเนี่ยกล่องเขาอะค่ะ
อืม ครับ
เรา อันนี้คือเราออกแบบเองเลยไหมหรือว่า
กล่องเนี้ยมันเป็นกล่องมีขายมันมีโรงงานอยู่ นะครับ มาดูในเพจผมได้แล้วก็ผมจะลงในเพจไว้ว่าซื้อที่โรงงานก็ติดต่อเบอร์เขาเลยโทรคุยกับเขาได้เลยผมลงเบอร์ไว้ในคลิปอยู่แล้ว
อื ม ค่ะซื้อที่ไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไปติดต่อ ใช่ไป ซื้อติดต่อถามเขาได้เลยใบเท่าไหร่
ค่ะน้องโอมคะก็คือการทำกล่องเนี่ยคือพี่สังเกตว่ามันจะอยู่ในน้ำแค่ครึ่งนึงใช่ไหมคะ
ใช่ คือผมจะลงเอาน้ำนะแช่ครึ่งกล่อง
อืม
เท่านั้นคือครึ่งกล่องอ่ะมันกำลังดีมันอยู่ของมันกำลังดีแล้วเดี๋ยวถ้ามันคือ บางครั้งมันก็อยากขึ้นมาบนบกเหมือนกันก็ให้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองมาเกาะตามอะไรเงี้ยแต่หลักๆคือเราต้องให้มันอยู่ครึ่งตะกร้า
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามันอยากขึ้นมาบกเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาเองมาปีนขึ้นตามรูมันเอง นะครับ
อืมอันนี้ก็คือหลักการในการทำบ้านให้เขาอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ง่ายๆเลย
แล้วก็อันนี้ฐานก็คือจะเป็น
เป็นท่อ PVC 6 หุนแค่นั้นเองเอามาวางเฉยๆแล้วเชือกเนี่ยรั้งไว้ไม่ให้มันตก
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะ
ง่ายๆเลย ง่ายเลย
เหมือนพี่แตะน้ำแล้วพี่อยากชิมมาก
น้ำเค็มน้ำเค็ม
<laughs> ก็คือเป็นน้ำแบบน้ำเค็มน้ำแบบเหมือนอยู่ทะเลเลยอะเนาะน้องโอมเนาะ
ใช่ ใช่ใช่น้ำเค็มเลยนะ
น้องโอมคะหัวใจหลักของการเนี่ยดูแลปูของน้องโอมเนี่ยมีอะไรบ้างอะ
ผมให้ที่น้ำอย่างเดียวเลยหัวใจหลักคือเราต้องดูแลความสะอาดอย่างเดียวเลยเพราะว่าหัวใจหลักของมันคือน้ำต้องสะอาด เพราะว่าปูเนี่ย ถ้าน้ำสะอาดเนี่ยมันจะกินอาหารดีลอกคราบดีเราต้องดูแลน้ำให้สะอาดอย่างเดียวเลยครับอันนี้คือสำคัญเลยน้ำสะอาด
โอ้ มันเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากเลยน้องโอมแต่ว่าฟังดูพี่ก็เหมือนยังมีความรู้สึกว่ามันยากมากเลยอะ
โหยากนะก็กว่าจะง่ายเนี่ยมันก็ผ่านความยากมาเยอะครับ
ใช่นี่แหละไอ้ประมาณนี้แหละน้องโอมคะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเขาอยากจะแบบเนี่ยอยากจะเลี้ยงเหมือนน้องโอมบ้างอะน้องโอมคิดว่าเขาต้องมีอะไรบ้างอะจุดเริ่มต้นอะ
ใช่ ใช่ใช่ เอ่
ก่อนที่จะลงมือเลี้ยงได้อะ
อ ต้องมีความตั้งใจก่อนแหละแล้วก็ทำบ่อคูสักเล็กๆไม่ต้องใหญ่แล้วก็หัดเลี้ยงดูก่อน แล้วถ้าเรามั่นใจให้เรารอดนะเราเนี่ยมันลอกคราบดีกี่อย่างดี จัดเต็มที่เลยครับ
อ
เอาใหืญ่ๆเลยเพราะว่าตลาดตรงเนี้ยมันไม่เคยพอขายอยู่แล้วมันเป็นสัตว์กินนิยมมันไม่ได้สัตว์ตามกระแสนะอันนี้คือ
ม ค่ะ อ๋อ
คนนิยมกินอยู่แล้วอ่ะเรามันขายตัวมันเอง
ค่ะวันนี้น้องโอมการันตีว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
มันขายตัวมันเอง ใช่มันขายตัวมันเองอยู่แล้วครับเนี่ย
ค่ะโอ้โหแค่ฟังดูเนี่ยมันก็ยัง ไม่สะใจต้องมาดูเองเนาะน้องโอมต้องมาดูเองแล้วก็วิธีการเลี้ยงเนี่ยจริงๆถ้าอยากเลี้ยงจริงเนี่ยก็ลองมาศึกษางานดูหรือว่าคนที่อยากเลี้ยงจริงๆเนี่ยก็เลยควรที่จะเริ่มจากเล็กๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เล็กๆก่อน
อย่าเพิ่งลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวเราอย่าลงทุนเยอะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เราต้องเรียนรู้กับมันก่อน
อืม
ครับ
ค่ะน้องโอมคะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะอยากได้ปูไปกิน อยากได้วิธีการเลี้ยงจากน้องโอมอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อแล้วก็ติดตามได้ทางไหนบ้างอะคะ
ชื่อเพจผมชื่อเกษตรข้างบ้านชาวเลภาคเหนือครับผมจะมี EP อยู่ในเพจอะลองถ้าอยากเลี้ยงเนี้ยก็ลองไล่ดู EP ผมดูก่อนแล้วศึกษาดูก่อนถ้าชอบอะไรก็เอาไปต่อยอดดูนะครับแล้วก็ลองหัดเลี้ยงดูนะครับ
ค่ะ
ส่วนปูนิ่มเนี่ยผมยังไม่ได้ส่งผมจะเน้นขายคือคนมาซื้อกินก่อนเพราะว่าส่งเนี่ยมันคือมันต้องส่งเป็นห้องเย็นอ่ะมันเลยทำให้ค่าส่งมันจะแพงผมเลยไม่อยากส่ง
อืม อืม
นะครับ
ค่ะน้องโอมคะก่อนที่พี่จะปิดรายการพี่อยากให้น้องโอมฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการแล้วก็คิดหนักเรื่องการตลาดหน่อยค่ะน้องโอม
อืม คือผมอยากจะฝากถึงเกษตรสมัยเนี้ย คือเราอยากเลี้ยงอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้มันในหลักเกณฑ์ที่ว่าเลี้ยงโตและขายเป็นโลให้ชาวบ้านกินหรือขายเป็นโตให้ชาวบ้านกินนะครับอันนี้ผมฝากเลยถ้าเราเอาในบ่อที่เรามีเนี่ยไปเลี้ยงขายพ่อแม่พันธุ์ให้เขา มันจะกลายเป็นว่าถ้าเขาไม่เลี้ยงแล้วอ่ะเราอยู่ไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเลี้ยงอะไรที่มันเป็นตัวเป็นโลให้ชาวบ้านกินได้เมื่อไหร่ เขาจะกลับมาซื้อเราตลอด อันนี้คือหลักสำคัญที่เราจะต้องมองเกษตรนะครับ อยากทำเกษตรนะครับ
สุดยอดมากค่ะน้องโอมเนาะวันนี้พี่ขออวยพรให้น้องโอมเนาะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็เลี้ยงปูอย่างมีความสุขค่ะน้องโอมขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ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 
ขอบคุณน้องโอมนะคะที่มาให้ความรู้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นอีหยังที่ทึ่งอีหลีนะคะเป็นอีหยังที่แบบบ่เคยพอบ่เคยเห็นค่ะพี่น้องคนเฮาอยู่ที่ความตั้งใจค่ะพอตั้งใจแล้วอยากเฮ็ดหยังกะสำเร็จแน่นอนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ผู้จัดการขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ